ก็วันนี้นะครับเรา ทำการเปลี่ยนเบรกแล้วก็ไล่น้ำมันนะครับหรือว่าปั๊มตัวเก่านี้ได้เสียครับ ปั๊มนี้ครับแล้วเราจะการเปลี่ยนเป็น ปั๊ม หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับนี่ครับเราได้ สั่งมาใหม่ นะครับ เราก็ จะทำการเปลี่ยนให้ดูครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนปั๊มกันเรียบร้อยครับเปลี่ยนปั๊มแล้วครับ แต่เราก็ นี่ครับน้ำมันเบรก เราทำการเติมน้ำมันเบรกครับ นี่ครับ ลงไปครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวปิดฝากัน ครับ แล้วก็บีบบีบบีบนี่ครับบีบเข้าไปให้สุดเลยครับ บีบ บีบเบรกครับ บีบนี่ครับ บีบ นี่ครับมันก็อยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะไล่อากาศนี่ครับ ไล่อากาศ ซึ่งเราจะ ขันน็อตเนี่ยครับเป็นน็อตเบอร์แปด
คลายน็อต
คลายน็อตนะครับแล้วไปดูครับน้ำมันมันจะพุ่งออกโอ้แน่นหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ แล้วก็ กำเบรกครับแล้วน้ำมันมันก็จะพุ่ง เฮ้ยไม่พุ่งว่ะเออพุ่งแล้ว นี่ครับ แล้วก็ พอน้ำมันออกปุ๊บแล้วก็ขันแน่นเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มา ข้างบนนะครับแล้วก็ย้ำใหม่นะครับ ย้ำปุ๊บมันก็จะแข็ง นี่ครับกำไม่สุด นี่ครับ กำเงี้ย มันกำให้นี่ครับ มันก็จะได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ แล้วก็ ย้ำอีกรอบนึงครับ แล้วก็ข้างบนนี่เราก็กำไว้กำไว้เหมือนเดิมครับแล้วก็ อันนี้ครับ ปุ๊บน้ำมันก็จะพุ่งออกนี่รูนี่ครับ นี่น้ำมัน แล้วก็ ขันตึง ขันขันแน่นเลยครับ ปุ๊บ แล้วก็ มา ย้ำเหมือนเดิมครับ ก็ ระวังน้ำมันเบรกโดนชุดสีครับมันอาจจะลอกนี่ก็ได้ ทำการไล่น้ำมันเบรกเสร็จแล้วครับแต่เราลองดูครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เบรกอยู่แล้วครับ ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จบจบจบ